โอ้ เป็นหน่วยเด้อตัวนี่พ่อ งามเหรอตัวนี่ <laughs> คือกันนะ ปลูกไว้อันกินนั่นกันมันนอกปอกแป๊ก <laughs> บ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ เอาพันธุ์หยังมาปลูกนี่พ่อ ข้าวตอก โอ้ พันธุ์ใหญ่ บ่ใหญ่บ่ พันธุ์ บ่แม่นอันบึงกาฬ 31 อันนั้นบ่ อันนั้นพันธุ์น้อยอีกพันธุ์หนึ่ง เออ ไปใส่ <laughs> พาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยอีกแล้ว นี่ปุ๋ยยูเรีย มื้อนั้นใส่ไปแล้วสองฝั่ง มื้อนี้มาใส่อีก ฮะ
ปุ๋ยสมชาย
ปุ๋ยสมชาย ทำไม
มีเดีย
โอ้ บ้าว่ะ เขาป่ากันแล้ว โอ้ย ฝนคือจักสิตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พูน มองข่อยย่างมาแต่พู้น รถมอไซค์ข่อยจอดอยู่พู้นพี่น้อง ย่างมาจนเมื่อย สิมาตัดยอดมันไปให้เพิ่น เพิ่นสั่งยอดมัน เอาพ่อแมวน้ำมากินเหรอ
ฮะ
แมวน้ำมากินบ่
กระติกมันเดี๋ยวอยู่หน้ารถ
บ่ บ่ใส่น้ำดอก ตัดยอดมันก่อนพี่น้อง
ทำลายสมาธิ
อือหือ ตัดยอดมันมาตัดแต่งก่อน ใส่อยู่บ่ถุงมือ บ่ใส่หรอก เอาพี่น้องมาตัดยอดมันพี่น้อง ข้าวโพดกะสิได้กินบ่บุ ข้าวโพดกะได้ บักอื้อพี่น้อง มาเบิ่งบักอื้อ ปลูกแม่นว่าแม่นจักเคียว่าพี่น้อง 10 เคียนี่แหละ ได้กินดอกสองเคียนี่ นั่งเป็นหน่วย อื้อก็ได้ เขาเจ้ากำลังมาใส่ปุ๋ยคือกันเนาะ เปียกตัว อ้อยเจ้าของสูงอะเนาะ อ้อยเพิ่นนั่นบ่สูงก็บ่เปียกปานใดหรอก ให้ฝั่งนี้ใส่แล้วงามขนาดได้ฝั่งนี้พี่น้อง ก็งามเหมือนกันละเนาะ เนาะ ฟ้าวใหญ่เด้ออีหล่าเด้อ นี่มาตัดยอดมันไปให้ลูกค้า ตัดยอดมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยกลับมาพบกัน สิพ้อเพิ่นบ่ เพิ่นคือสั่งหลายแท้บุ โอ้ย ส่ำนี้ก็เมื่อยเด้อพี่น้อง ย่างมา เอา เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วพ้อกันใหม่ ตัดยอดมันก่อน นี่ อันนี้พันธุ์สีม่วงนี่พี่น้อง เพอร์เพิล เพิ่นว่า <laughs> พันธุ์เพอร์เพิลอิหยังบุ ยอดมันหวาน หัวดกเด้ อันพันธุ์สีส้มนั่นอิหยังก่อน